โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี จี วก ที วีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Monster Strike ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับช่วงอัปเดตข่าวสาร Monster Strike เข้าสู่ part ที่ สิบหก แล้วนะครับผมอ่า ก็สำหรับอัปเดตที่แล้วนะครับผมเนาะก็เป็น collabo ที่มีชื่อว่าหมอตำแยหรือว่าหมอยานั่นเองครับผมเนาะต้องพูดเลยนะครับว่านานๆที co จริงๆนะ แต่เท่าที่ผมสังเกตมานะ นี่น่าจะเป็น collabo แรกหรือเปล่าที่มี collabo พิเศษถึง สอง รอบติดนะครับผมเนาะซึ่งเอาจริงๆอ่ะความเป็นจริงมันควร collabo รอบเดียวไอ้ collabo พิเศษรอบเดียวแล้วก็ขายตู้ธรรมดาใช่ไหมซึ่งผมเจอสาเหตุแล้วครับว่าทำไมถึงเกมเนี่ยเขาขายถึงสองตู้ limited เพราะอะไรรู้ไหม เขามี live stream ที่กำลังจะมานี้ ซึ่งตอนนี้เขาน่าจะไลฟ์จบแล้วก็คือเป็นไลฟ์ของ Monster Strike ที่เหมือนเป็นงานแข่งแล้วทีนะด้วยความที่ไหนๆเป็นงานแข่งแล้วมันเป็นตามธรรมเนียมของเขาใช่ไหม เขาก็จะต้องมีมอนไตนิวอ่านะผมเนาะก็สำหรับ part ที่แล้วประมาณนี้แล้วก็มีการพูดถึงเกี่ยวกับ part ใหม่ที่เรากำลังจะอัปเดตด้วยเองนะครับผมเนาะก็ต้องเรียกว่านะนานๆจะมีนานๆทีจะมีกรณีนี้เนาะนะครับผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับว่าคลิปนี้เผื่อคุณผู้ชมสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมรอบนี้นี่ผมมาแปลกจังเลยนะผมเพราะว่าตอนนี้ทางผมเนี่ยอ่ามาเที่ยวอยู่นะครับผมแล้วก็บวกกับอ่ารอรับคุณแม่เพื่อที่จะกลับบ้านนะครับผมพอดีทาง คุณแม่แก อ่าเขาจะกลับต่างประเทศนะครับผมในวันจันทร์แล้วก็ถึงประมาณวันอังคารนี้ นะครับผมเนาะก็ ส่วนหนึ่งก็ตรงนั้นแหละนะครับผมเนาะโอเคก็หลักๆ part ที่แล้วประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ สิบหก แล้วเองนะครับผมเนาะแน่นอนนะครับว่า collabo ใหม่ที่มาในนะที่นี้เป็น collabo ธรรมดานะจ๊ะต้องบอกเลยนะครับว่า collabo ใหม่ที่มานี้เป็น collabo ที่คาดไม่ถึงว่าจะ co แต่นะมันก็ต้อง co เพราะว่าอนิเมะที่เขา co เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมยอมรับเลยนะครับว่าผมดูจบแล้วก็สนุกใช้ได้ถึงแม้ในเรื่องอาจจะดูงงๆแต่ก็ โอเคแล้วก็เพิ่งฉายจบได้ไม่นาน มากเท่าไหร่นะครับผมเนาะซึ่ง collabo ใหม่ที่ว่านั่นก็คือกันดั้ม GQuuuuuuX เองนะครับอ่า ก็ เขามากันสักทีนะครับสำหรับซีรีส์กันดั้ม GQuuuuuuX ถือว่าซีรีส์กันดั้มนี้ถือว่าอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่เท่าไหร่วะอ่ากันดั้มซีรีส์หนึ่งกับสอง Seed Freedom อันนี้คือกันดั้มซีรีส์ที่สี่นะครับที่เอามา co เฮ้ยถือว่า collabo กันดั้มนี่ co บ่อยมากเลยนะนะครับผมซึ่งรอบนี้ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับกันดั้มซึ่งถ้าเกิดว่า อ่าเรานับอันนี้จะนับว่าเป็นการ co ครั้งที่สี่ก็ได้ แต่ว่าการ collabo ครั้งนี้เป็นการ collabo ในนามของตัวเอง อย่าง Gundam Seed Freedom ก็จะ co ในฐานะ Gundam Seed Freedom Gundam GQuuuuuuX ก็จะ collabo ในฐานะ Gundam GQuuuuuuX เองนะครับผมเนาะโอเค ก็นี่คือหน้าตาตัวละครก็จะมีทั้งหมด สาม คนก็คือน้องมาชู น้องเนียนกับพี่ชายที่ทำตัวเหมือนอามูโร่แต่ไม่ใช่อามูโร่นะครับผมเนาะโอเค และนี่คือหน้าตาตู้ตัวละครทั้งหมดนะครับผมเนาะ GQuuuuuuX Gundam X Monster Strike เองนะครับผมเนาะก็สำหรับ collabo ของเจ้า Gundam GQuuuuuuX X Monster Strike ก็จะเริ่มในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับผมเวลาประมาณ สิบ โมงเช้าบ้านเรานะครับผมเนาะจนถึงวันที่ สอง สิงหาคม เวลาประมาณ เก้าโมงห้าสิบเก้า บ้านเรานะครับผมเนาะก็เดี๋ยววันวันอังคาร collabo ก็จะมาและในประมาณ สิบโมงก็คือรู้สึกว่าน่าจะมาตอนที่น่าจะไปรับแม่ผมพอดีนะครับผมเนาะก็วันอังคารปุ๊บได้เปิดเลยนะครับผมเนาะโอเค นี่มาชูยูอาชูจิเออชูชูจินะครับผมเนาะอ่ะเรามาดูทีละตัวละครเลยละกันเริ่มตั้งแต่น้องเนียนนะครับผมน้องอ่าน้องน้องเนียนที่ไหนมาชูนะครับผมมาชูก่อนข้างล่างคือก่อนอัพกับหลังอัพนะครับน้องเนียนนะครับก่อนอัพหลังอัพแล้วก็เจ้าชูจินะครับก่อนอัพหลังอัพนะครับแล้วก็มีตัวละครที่เป็นจากสี่ดาวเป็นห้าดาวนะก็จะเป็นคุณลุงกับอ่าคนที่ได้ขับ GQuuuuuX คนแรกแต่ว่าขับในฐานะที่แบบเหมือนเป็นโหมด standby ที่ยังไม่พร้อมใช้งานอะไรมากนะครับผมเนาะแล้วแล้วก็สุดท้ายมีการใช้หุ่นของตัวเองนะผมเนาะซึ่งหุ่นนี้ก็นั่นแหละเอามาจากภาคเดิมที่เคยมีนี่นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วที่สำคัญนะครับมีการ re collabo ซีรีส์กันดั้มอีกรอบหนึ่งนะครับผมเนาะซึ่งอ่าซีรีส์กันดั้มที่เขาเอากลับมา re คือจะมีหนึ่งกับสองเองนะผมเนาะแน่นอนใครที่เคยพลาดกันดั้มซีรีส์หนึ่งกับสองก็สามารถกลับมาเปิดกันได้เลยนะผมเนาะส่วนตัวผมคงไม่เปิดแล้วกันเพราะว่านะมีครบหมดแล้วยกเว้นก็อดกันดั้มที่ยังไม่มีส่วนฝั่ง part แรกผมขาดอ่า Strike Freedom นั่นเองนะครับผมเนาะโอเค แล้วก็มีการ re ของ Gundam Seed Freedom เลยนะ ก็คือว่าง่ายคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ collabo กันดั้มมาใช่ไหม collabo กันดั้มภาคอื่นๆ หรือว่าซีรีส์อื่นหนึ่งกับสองเขาก็จะกลับมา re ขายเช่นกัน ซึ่งเวลา collabo ก็จะไปพร้อมกันกับ collabo ของกันดั้ม GQuuuuuX นั่นเองนะครับผมเนาะ ต่อมาตัวละครที่เป็นตัวเติมแล้วผมจะเป็นตัวละครของพี่ชาของเราเองนะครับผมเนาะนี่เป็นพี่ชาที่ขับกันดั้มปูสีขาวนะครับผมเนาะซึ่งบทถูกสลับใช่ไหมเออรอบนี้อามูโร่เขาเป็นตัวเป็นคนธรรมดา แต่กับกันนะครับผมไอชาปกติเขาจะขับสีแดงอันนี้ไปขับสีขาวเลยนะครับผมเนาะก็ใครจะเติมก็เติม นะครับผมแล้วก็มีการรีของเก่าด้วยใครที่เคยพลาดไปนะครับผมเนาะเออจะมีกันดั้มวิงนะครับแล้วก็กันดั้มของภาคนี้เองนะครับผมเนาะ แล้วก็ซีฟรีดอมก็กลับมารีอีกเช่นกันนะครับผมเนาะ แล้วก็กิจกรรมอีกมากมายนะครับผมเนาะอ่ะต่อมาด่านตัวฟรีมีอะไรบ้างนะครับก็ จะมีอะไรล่ะชาคูฟอนสโนไอนะครับผมเนาะตัวนี้นะครับผมเนาะก็น่าจะเป็นตัวประกอบแหละ นะผมต่อมา อ่าไอ้นี่ใครวะ <laughs> จำหน้ามันไม่ได้วะ เกตคาปาใช่ไหม นะครับผมแล้วก็สองนอ สองนอนะครับ คารากะละแอนอะไรวะเนี่ย ลาโกอุจิแอนซาคุตำรวจทหารนะครับผมเนาะและต่อมานี่ waifu อันดับหนึ่งของผมเลยคือจริงๆ waifu ที่หนึ่งเนี่ยผมให้มาชูก็จริงแต่ว่าถ้าเอียนใช่ไหมผมเอียนไปทาง ชิชิโกะจังมากกว่า <laughs> แรกแรกเกลียดนะแต่พอเข้าสู่ด้านมืดเนี่ยผมชอบชิชิโกะมากเลยอะชิโกะน่ารักคือพูดตรงๆเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่า ด่านน้องไม่ได้มาเป็นบวกเจ็ดใช่ไหมผมก็จะฟาร์มค่ารักอยู่ดีก็คือแบบผมตั้งใจเลยคือคือคือในเมื่อเป็นตัวโอยของผมอะไม่ฟาร์มไม่ได้นะผมผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าชิชิกะชิโกะจังเนี่ยผมฟาร์มค่ารักแน่นอนนะครับผมแล้วก็ ตัวประกอบอีกเช่นเคยนะครับผมโอเค แล้วก็มีด่านสัตว์เลี้ยงใหม่ครับผมเป็นหุ่นยนต์ของฮาโลนะครับความสามารถหลักๆก็คืออะไรเนี่ยมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้บอสเป็นอัมพาตเวลาสอง turn ซึ่ง เลเวลก็ประมาณนี้ครับผมเลเลเวลสอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลสาม ยี่สิบ เลเวลสี่ ยี่สิบห้า เลเวลห้า สามสิบ เลเวลหก สามสิบห้า เลเวลเจ็ด ห้าสิบ นะครับ เลเวลแปด หกสิบห้า เลเวลเก้า แปดสิบ และเลเวลสิบ เก้าสิบเก้า นะครับผมก็คือไอไอเลเวลสิบอะการันตีติดอัมพาตแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะโอเคแล้วก็นี่คือหน้าตากิจกรรมนะครับผมเนาะเหมือนน่าจะให้เลือกตัวละครที่เราอยากทำ quest นะผมว่าเราจะเอาคำเราจะเอาใครชูจีน้องเนียนหรือมาชูแล้วก็ทำ quest ที่เขาตามระบุไว้นั่นเองนะครับผมเนาะ โอเคขอดูตัวฟรีหน่อยได้มีอะไรบ้างอ่าแล้วก็มีการแจกอิโมจินะครับผมเนาะเป็นอิโมจิของ มาชูใช่ไหมเอ้ยมันเป็นรางวัลเนี่ยเออรางวัลรางวัลรางวัล นะผมจะมี มาชู น้องเนียน แล้วก็ชูจินะครับผม อ่ะ ต่อมาอันนี้คือตัวฟรีนะครับผมเป็นตัวฟรีของมาชู and ชูจินะครับผมเนาะนี่เป็นตัวฟรี นะครับผมแล้วก็ของรางวัลจะเป็นแจกอ่าอีโมจิของคุณลุงคนนี้ ตัวฟรีมีแค่ตัวเดียวใช่ไหม เอ้ยแล้วก็มีแจกของของชาต่อใช่ไหม โอเคโอเคก็สำหรับตัวฟรีนี่รู้สึกว่า จะมีแค่ ตัวเดียวใช่ไหม นะครับผมเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ขออนุญาตเลย ได้ข่าวมาว่ามีตัวละครตัวหนึ่งที่ ผมก็อวยเหมือนกันนะแล้วไม่นึกว่าเขาจะได้อัพร่างก็คือน้อง เนโอครับผมคุณผู้ชมครับ น้องนีโอได้อัพร่างคุณผู้ชม ซึ่งร่างใหม่ของน้องนีโอโคตรสวย นะครับผมนี่เขารู้สึกว่าเขาจะมีสามแบบใช่ไหมจะมีแบบปกติธนบัตะ ไอชุดชุดหน้าร้อนเนี่ยเออแล้วก็อ่าฉบับ เอ็ม วี คือถ้าเกิดว่าใครอยากได้ เอ็ม วี ก็คือต้องไปเปิดแยกอีกทีหนึ่งนะผมสำหรับน้องอ่านีโอนะครับผมเนาะแล้วก็มีการสรุปโดยรวมนะว่าเออใครบ้างที่ได้อัพร่างนะครับผมเนาะ แต่อันนี้คือหน้าตาร่างร่างเต็มๆนะผมเนาะเอาจริงสวยมากเลยนะ สวยมากสวยมากอ่ะและนี่คือหน้าตาทั้งหมดของตัวละครที่ได้อัพร่าง นะครับผมก็แต่ละตัวนี่ทำมาสวยใช้ได้เลยนะครับผมเนาะบางตัวนี่ผมน่าจะมีแต่บางตัวก็ไม่มีนะครับผมเนาะแน่นอนว่าตัวละครที่เป็นหน้าร้อนเซตเก่ารู้สึกว่าน่าจะได้อัพร่างด้วยเช่นกันส่วนตัวละครที่เป็นตัวเก่าก็เคยก็น่าจะได้อัพร่างเช่นกันก็ตารางเวลาประมาณนี้นะครับผมเนาะโอเคก็ หลักๆประมาณนี้นะครับก็ ไปละ ก็เจอกันนะครับสำหรับ collabo ใหม่ก็คือ GQuuuuuuX X Monster Strike ในวันอังคาร สิบโมงนี้ก็แน่นอนเหมือนเดิมทำเป็นคลิปวิดีโอแน่นอนเพราะว่าเราตอนตอนที่บอกหลายๆจากนี้คือ live stream คือไม่ทำแล้วนะครับผมเนาะโอเคก็เดี๋ยวเจอกันว่าเราจะได้ใครเหมือนเดิมก็ผมก็เอาใครก็ได้หนึ่งในสามคนนี้แต่ไปไม่ได้สุดขอมาชูคนแรกเลยนะครับโอเคไป ไปละบ๊ายบาย